สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ เศรษฐากับอีโก้พาพัง แปดถึงสิบสอง ตุลา นายกเศรษฐาไม่อยู่ ในว่าในฐานะนายกใหม่ เดินทางไปเยือนฮ่องกง สาธารณรัฐประชาชนจีน บรูไนดารุสลาม มาเลเซีย และสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการ กลับมาแล้ว เห็นว่าจะไปอีกหลายประเทศแถบยุโรปและเอเชีย ขอให้โชคดี เป็นนายกอินเตอร์ไวๆสมใจ วันนี้ผมรมเสียคงไม่คุย เพราะคุยไปจวนจบจะไม่รู้อีท่าไหนกดคอมทีเดียว ข้อความหายวืดจอขาวไปเลย กู้ก็ไม่เจอ เวลาก็จวนแจ ฉะนั้นขอตะบุยเอาเพื่อให้ทันพิมพ์อย่าว่ากันนะ สิบเจ็ด ตุลา เห็นโหราจารย์เขาว่า ราหูที่ทับดวงโลกดวงเมืองไทยจะยกย้ายจากเมษไปมีน เขาบอกว่าก่อนหน้าเจ็ดวันและหลัง สิบเจ็ด ตุลาไปอีกเจ็ดวัน ให้ระวังราหูถีบ ผมก็กลัวกลัว ไม่ได้กลัวถีบผม แต่กลัวถีบประเทศไทยอย่างที่เคยเกิดทั้ง สิบสี่ ตุลา หก ตุลา พฤษภาธมิฬ และเผาบ้านเผาเมือง ได้แต่สวดมนต์ภาวนา แต่พอถึง เจ็ด ตุลาก็จนได้ ราหูถีบโครมที่อิสราเอลจนตกใจตกเตียงกันทั้งโลก โดยปาเลสไตน์กลุ่มติดอาวุธฮามาส ถล่มขีปนาวุธใส่อิสราเอลนับร้อยนับพันลูก คนเจ็บคนตายนับร้อยนับพัน แถมบุกเข้าไปจับชาวยิวและคนงานหลายชาติรวมทั้งคนไทยไปเป็นตัวประกัน นายเบนจามินเนทันยาฮู นายกอิสราเอลประกาศ เข้าสู่สงครามแล้ว กลุ่มฮามาสที่ปกครองฉนวนกาซาจะต้องชดใช้ด้วยราคาที่ไม่เคยพบมาก่อน โลกร้อนชา ปาเลสไตน์เป็นประเทศในรัฐอิสลาม ยิวที่ในสงครามโลกครั้งที่สองช่วยรบ ยู เอ็น แบ่งดินแดนปาเลสไตน์ให้ครึ่งหนึ่งและตั้งเป็นประเทศอิสราเอลเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นยิวประเทศเดียวอยู่ในกลุ่มอาหรับแถบดินแดนตะวันออกกลาง เรื่องราวของดินแดนแถบนี้มีมาก่อนคริสตสมัยเล่าวันเดียวไม่จบ ยิวนั้นเร่ร่อนไร้แผ่นดินอยู่กระจายไปทั้งในยุโรป เมื่อมีประเทศเป็นหลักแหล่งก็มีแนวร่วมเป็นสหรัฐยุโรป ส่วนปาเลสไตน์ก็มีประเทศในตะวันออกกลางเป็นแนวร่วม เมื่อจู่ๆปาเลสไตน์กลุ่มติดอาวุธฮามาส ซึ่งเป็นกลุ่มปฏิเสธแนวสันติบุกถล่มอิสราเอล เพราะไม่พอใจที่อิสราเอลรุกคืบเข้าไปในดินแดนแถบฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงก์ ซึ่งเป็นดินแดนกันชนเข้าไปเรื่อยๆจนก่อปฏิบัติการ เจ็ด ตุลา โลกสองขั้วอยู่แล้ว ฉีกเป็นสองฝ่ายทันที คือฝ่ายสหรัฐยุโรปประกาศถือข้างอิสราเอลประณามปาเลสไตน์ลั่นโลก ฝ่ายประเทศอิสลามในตะวันออกกลาง ไม่แสดงปฏิกิริยานอกหน้าแต่ในการวางเฉยนั้นฝ่ายตะวันตกบอกว่าอิหร่านหนุนหลังปาเลสไตน์ นี่ผมสรุปชนิดหยาบๆให้ข้อมูลให้ฟัง เข้าใจว่าหลายท่านมีความรู้เรื่องนี้ดีกว่าผมด้วยซ้ำ ฉะนั้นเข้าเรื่องที่อยากพูดเลยดีกว่า ฟันธงกันเลย การเมืองระหว่างประเทศในด้านถือฝ่ายถือข้างนั้น ไทยเราได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ให้น้ำหนักในความเป็นกลางระหว่างมิตรประเทศชนิดมือช่างทอง คือเป๊ะๆไม่เอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะเรารู้ตัวดีว่าประเทศเราเป็นประเทศเล็กๆเป็นดินแดนมิตรภาพรักสงบ จะไม่สะเอะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านเขา ชนิดถือข้างถือฝ่ายจนออกนอกหน้าออกตา ฉะนั้น ผมเห็นว่าการที่นายกเศรษฐาผลีผลาม ทวิตข้อความในทวิตเตอร์เมื่อ เจ็ด ตุลาหกหก นั้น ไม่ควรอย่างยิ่ง พูดได้ว่าอาจนำมาซึ่งความเสียหายและเสียดุลยภาพประเทศในความเป็นกลางอันเป็นที่ยอมรับและเป็นที่รับรู้เป็นสากลมาตลอด ทวิตของนายกเศรษฐาที่แพร่หลายไปทั้งในประเทศและนอกประเทศมีข้อความดังนี้ เศรษฐาทวีสิน ผมขอประณามการโจมตีอิสราเอล การโจมตีที่ไร้มนุษยธรรม ที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บ และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อรัฐบาลและประชาชนอิสราเอล เหตุการณ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้น และผมขอร่วมกับประชาคมโลกประณามการกระทำดังกล่าว ผมได้สั่งการให้กองทัพอากาศเตรียมเครื่อง Airbus เอ สามสี่ศูนย์ และ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ อพยพคนไทยออกจากอิสราเอลทันที ทางพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศรับทราบและพร้อมปฏิบัติการ ผมติดตามสถานการณ์ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศอย่างใกล้ชิด และมีความกังวลใจที่เห็นรายงานเข้ามาว่ามีแรงงานไทยถูกจับไปสองคนหรือมากกว่า ตอนนี้กำลังยืนยันข้อมูลจากทางอิสราเอลอยู่ ทางกองทัพและหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเตรียมความพร้อม ผมต้องการให้คนไทยทุกคนได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยครับ ก่อนหน้านี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันเดียวกัน นายกเศรษฐาได้ทวิตข้อความในเพจ X ของกระทรวงการต่างประเทศครั้งหนึ่งแล้วว่า ผมทราบข่าวสถานการณ์อิสราเอล ที่มีรายงานข่าวว่าถูกจรวดของเขตฉนวนกาซาของปาเลสไตน์ยิงถล่มและมีผู้บาดเจ็บ ซึ่งจนถึงขณะนี้ สถานการณ์ยังไม่สงบ และได้ประกาศสภาวะสงครามในอิสราเอลแล้ว ผมรู้สึกเป็นห่วงพี่น้องชาวไทยอย่างยิ่งครับ โดยสสหลายจังหวัด ได้ประสานมายังกระทรวงการต่างประเทศ ว่ามีคนไทยได้รับผลกระทบจำนวนหนึ่งด้วย รัฐบาลได้เร่งดำเนินการให้การช่วยเหลือเป็นการด่วนแล้วครับ โดยขอให้สถานทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟช่วยดูแลคนไทยอย่างเร่งด่วนและเต็มที่ด้วย สำหรับคนไทยในอิสราเอลสามารถติดต่อเบอร์ฮอตไลน์สถานทูตเทลอาวีฟได้ที่บวก เก้า เจ็ด สอง ห้า สี่ หก สาม หก แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ อืม ทวิตของท่านที่ว่า ผมขอร่วมกับประชาคมโลกประณามการกระทำดังกล่าวนั้น ไม่มีอะไรดีกับประเทศเลย มีแต่เสียกับเสียอย่างเดียว แสดงความเสียใจกับการเจ็บการตายของอิสราเอลได้ แต่การประณามอีกฝ่ายทันทีทันใด ซึ่งยังไม่มีข้อมูลชัดเจนในเหตุที่เกิดกับทั้งสองฝ่ายนั้น อยากบอกว่าตัวท่านสูงใหญ่นั่นมันตัวท่าน แต่นี่ประเทศไทยครับ สมองต้องใหญ่กว่านั้น ข้อความที่ท่านทวิตนั้น เป็นทวิตในนามนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ประเทศไทยไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดเขายิงกันปุ๊บ ก็ไม่ฟังอิรักฆ่าอิรม เที่ยวไปประนามประเทศโน้นประเทศนี้แบบนี้หรอก อีโก้เกินตัวไปนะเศรษฐา รู้ไหม คำไม่กี่คำของท่านนั้น มันได้ทำลายประเทศให้เสียหายทั้งในปัจจุบันยันอนาคตได้มากมายขนาดไหน เอาละเท่านี้พอ จากอีโก้ปากไวของนายกกระทรวงการต่างประเทศคงปวดหัวหนึบ เศรษฐาเพื่อไทย เป็นรัฐบาลเดือนเดียว ลางหายนะอย่างขนาดนี้ ถ้าเศรษฐาเป็นนายกครบปี ไม่ใครก็ใครสักคนคงได้เผาจริง คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ